เมื่อกระทิงดุที่ลุกเป็นไฟต้องโคจรมาพบกับสิงโตคำรามที่มีทุกอย่างทั้งดวงและฝีมือ สุดท้ายแล้วกับการเดินทางมาสู่รอบชิงชนะเลิศใครจะได้สมหวังในเบอร์ลิน สวัสดีครับวันนี้YFLMY TV จะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกันก่อนเกมนัดชิงยูโรมา preview กันสั้นๆ ก่อนสิงโตคำรามจะเจอกับกระทิงดุสเปนในคู่ชิงในฝันที่เบอร์ลินครับ สุดท้ายแล้วเราได้คู่ชิงจนได้นะครับ เป็นการเจอกันของอังกฤษและสเปน ใครจะไปเชื่อครับว่าสุดท้ายแล้วอังกฤษกระท่อนกระแท่น แต่มาเรื่อยๆ มาเรียงๆจนสุดท้ายมาสู่เบอร์ลินจนได้ ฝ่าฟันมาเรื่อยๆ ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มรอบน็อกเอาท์ 16 8 4 จนมาถึงชิงแล้ว ตรงกันข้ามกับทางฝั่งสเปนครับ โอ้โห เดลาฟอนเต้ masterpiece จริงๆ กับการทำกระทิงดุของเขาให้ติดปีกและน่ากลัว ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเข้ามาเรื่อยๆ ไม่มีปัญหาชนะหมดชนะรวด จนเข้ามาถึงที่เบอร์ลินเช่นเดียวกัน สองขั้วจากสายบนและสายล่างโคจรมาเจอกัน หลายคนก็อยากให้เป็นคู่ชิงคู่นี้ครับสเปนกับอังกฤษ เพราะว่าเราได้เห็นเลยว่าฟุตบอลที่มันร้อนเป็นไฟของทางสเปนเนี่ยจะหยุดทั้งดวงและฝีมือรวมถึงความเฉียบคมความเป็นสตาร์ความเวอร์วังของอังกฤษได้อย่างไร โอ้ มาดูเส้นทางของทั้งสองทีมกันหน่อยครับกว่าจะมาถึงตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ อังกฤษเนี่ยอยู่ในสายที่มีเซอร์เบียสโลวีเนียรวมไปถึงเดนมาร์กพวกเขาเสมอ 2 ชนะ 1 มี 5 คะแนนสุดท้ายเข้ามาได้ในรอบ 16 ทีมมาเจอสโลวาเกีย แม้มันจะยากต่อเวลาครับ และสุดท้ายเอาตัวรอดมาได้ 2-1 แบบที่เกือบไป รอบ 8 ทีมมาเจอสวิตเซอร์แลนด์ ปราบได้อีก ต้องไปยิงจุดโทษแล้วก็แสดงให้เห็นว่าซ้อมมาแล้วนะกับการยิงจุดโทษและทำได้ดีจริง ๆ แบบที่พูดไว้ก่อนเกมว่าซ้อมมาแล้ว ผลงานสิ่งที่พูดไว้กับสิ่งที่ทำจริงๆมันยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ ยิงเข้าหมดทุกคนต้องยกนิ้วให้กับแกเรธ เซาเกตและลูกทีมที่ทำการบ้านในเรื่องการยิงจุดโทษมาเลย รวมไปถึงรอบ 4 ทีมที่มาปราบทางเนเธอร์แลนด์ได้ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากับการปราบได้แบบที่เรียกได้ว่า ปราบนาทีบาป แต่ถือว่าต้องยกย่องให้กับอังกฤษและแกเรธ เซาเกตเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนตัวการปรับ tactical การเล่นเกมรับรัดกุมแล้วก็จะรับมือกับเกมรุกของทางเนเธอร์แลนด์อย่างไร และสุดท้ายก็เบียดบังเอาชนะมาได้ 2-1 แม้มันจะไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยแต่ทำได้ จนสุดท้ายมาอยู่ในนัดชิงแล้ว ตรงกันข้ามกับทางฝั่งสเปนครับเส้นทางของพวกเขาไม่ง่ายเช่นเดียวกัน โอ้โห อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า Group of Death โครเอเชีย อิตาลี แอลเบเนีย ชนะรวดหมดเลย แม้กระทั่งเจออิตาลีก็ไม่เว้น สอนบอลอิตาลี มารอบ 16 ทีมเจอจอร์เจียทักทายไปก่อน แต่ก็ยิงรัว 4 ประตู รอบ 8 ทีมมาเฉือนเยอรมันได้ ในนาทีบาปแล้วก็มารอบ 4 ทีมสุดท้ายปราบฝรั่งเศสได้ 2-1 มันยากมันขรุขระมันเป็นถนนลูกรังของสเปน แต่สเปนมาแบบ masterpiece เลยนะครับ ชนะรวดมาหมด และเข้ามาถึงรอบชิงเจอกับอังกฤษ สเปนเนี่ยเป็นบอลที่ร้อนเป็นไฟมากๆ และจุดเด่นของพวกเขาที่เป็น signature มันชัดเจนมากๆครับ เกมตรงกลางที่โคตรเหนียวแน่น แข็งแกร่งดุดัน ฟาเบียน ลูอิส โรดี้ เปดี้เจ็บไปแล้ว ตอนนี้มีแดนี่โอโมมาแทน ริมเส้นสองข้างร้อนเป็นไฟยาเมากับทางนิโกวิลเลียม หน้าเป้าโมราต้า ยอดเยี่ยม โอ้โห มันชัดเจนมากๆ character ความเป็นสเปนในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลยูโรหนนี้ ตรงกันข้ามกับทางฝั่งอังกฤษ เฮ้ย มันเป็นอะไรที่จับทางได้ลำบาก จับทางได้ยาก มาแบบไม่ได้มีรูปแบบตายตัว รอบแรก 4-2-3-1 Tactical 4-2-3-1 แต่มันค่อนข้างกระท่อนกระแท่น และก็ปรับความกระท่อนกระแท่นให้เป็นหลัง 3 พอปรับเป็นหลัง 3 ปุ๊บ รูปแบบการเล่นมันก็ไม่ได้ชัดเจนมากนะ แต่สามารถเอาตัวรอดมาได้ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าสร้างสรรค์โอกาสและจบสกอร์ได้ มันมีลูกเวอร์ มันมีลูกความตายยาก ความเหนียว ความที่มีชีวิตหลายชีวิตมากกว่านั้น มากกว่า1ชีวิตแฝงอยู่ใน 90 นาทีของอังกฤษ ถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจครับ แล้วยิ่งบอลทัวร์นาเมนต์ทีมที่มีอะไรแบบนี้เรียกได้ว่ามันเป็น DNA ผู้ชนะที่แฝงอยู่ในตัวอังกฤษเลยก็ว่าได้ เอาหน่ะอย่างน้อยอังกฤษก็สู้แล้วไม่ยอมแพ้ จนสุดท้ายค่อยๆเข้ามาถึงตรงจุดๆนี้ได้ บอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายของกระทิงดุสเปนแน่นอน กับการที่จะมาจับทางกับอังกฤษ แต่หนึ่งสิ่งเลยที่อาจจะแสดงให้เห็นได้อย่างเป็นรูปธรรมมากกว่าของทางฝั่งสเปนคือสไตล์การเล่นรูปแบบการเล่นและฟอร์มการเล่นที่สเปนนั้นจัดจ้านและร้อนแรงและแสดงให้เห็นว่ารูปแบบการต่อบอลการเข้าทำ tempo ของเกมนั้นสเปนไม่ค่อยผ่อนเกม และก็ทำให้เห็นมาตั้งแต่รอบแรกมาจนถึงนัดชิง ว่าพวกเขานั้นมีทุกอย่างที่เพียบพร้อมกับการเป็นแชมป์ ส่วนทางฝั่งอังกฤษเนี่ยมันยังคงมีการผ่อนเกมจังหวะเหนื่อยๆของเกมไปบ้าง ไอ้ตรงจุดๆนี้น่าเป็นห่วงอยู่ว่าถ้าหากเจอกับทีมอย่างสเปนเนี่ยแล้วสเปนไม่ผ่อนเลยใส่เต็มทุกวินาที ตรงนี้ถ้าอังกฤษไปเหนื่อยใส่แล้วโดนสเปนฉกฉวยโอกาสและเปลี่ยนเป็นประตูได้ อังกฤษจะมีปัญหาหรือไม่ ซึ่ง head to head ครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันใน นัดเก่าๆก่อนหน้านี้ เราจะไล่จากนัดเก่าๆมาสู่นัดใกล้ๆปัจจุบันนะครับ นัดเก่าๆก่อนหน้านี้เจอกันในปี 2011 ครับ ก็เจอกันในเกมอุ่นเครื่องเป็นอังกฤษชนะ แล้วก็ในเกมอุ่นเครื่องอีกในปี 2015-2016 เป็นทางฝั่งสเปนชนะแล้วก็มาเสมอได้ ส่วน 2 นัดล่าสุดที่เจอกันครับเจอกันในเนชั่นลีกปี 2018 ทั้ง 2 นัดเลย อังกฤษแพ้ในนัดแรกครับ เป็นเจ้าบ้านและแพ้ไป 2-1 และนัดที่ 2 15 ตุลาคม 2018 ครับ สเปนเป็นเจ้าบ้านแต่ว่าเปิดบ้านแพ้อังกฤษไป 2-3 นัดล่าสุดเจอกันอังกฤษชนะนะครับ แต่ว่ามันก็หลายปีมาแล้ว 2018 2019 2020 21 22 23 จนมาตอนนี้ 24 แล้วยังไม่เคยเจอกันในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่รอบสุดท้ายเลยนะครับสำหรับช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมาสำหรับช่วง 10 ปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นอะไรที่ โอ้น่าสนใจทีเดียวกับการโคจรมาเจอกันสำหรับฟุตบอลที่เรียกได้ว่ามันเป็น2ขั้วของ2สายในตอนนี้เรียกได้ว่ามันโหอังกฤษนี่ก็จับทางไม่ได้เลยว่าพวกเขาจะมาแนวไหนแต่ยังคงน่าจะยังคงยึด tactical หลัง3เหมือนเดิมเพราะว่าพอปรับมาเป็นหลัง3แล้วมันก็เห็นว่าทุกอย่างมันก็ดีขึ้นมีการถ่างตัวผู้เล่นเล่นบอลหน้ากว้างได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยมีจังหวะผิดพลาดไปสู่การเสียประตูแบบเละเทะเหมือนตอนเล่น 4-2-3-1 แล้วไม่ได้มีการตัดเกมแบบคาวินฟิลิปมากนักมันก็ดูจะกบพวก บาดแผลตรงนั้นที่ไม่มีคาวินฟิลิปเหมือนที่แกเรตเซาเกตพูดไว้ไปและอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากๆครับคือแกเรตเซาเกตครับตอนนี้จะเป็นเซอร์เซาเกตแล้วนะครับเซาเกตเนี่ยคือกุนซือคนแรกที่พาอังกฤษเข้าชิงยูโรได้ถึง2ครั้งติดต่อกันและเป็นกุนซือคนที่3ในหน้าประวัติศาสตร์ต่อจากเฮลมุตเชิญและแบตตี้โฟกครับ2กุนซือเยอรมัน2คนนั้นทำอินซีเล็กเนี่ยโบยบินเข้าชิงยูโรได้ถึง2ครั้งติดและเซาเกตเนี่ยเป็นคนที่3ครับที่ทำได้ในหน้าประวัติศาสตร์พาทีมเข้าชิงในยูโรได้ถึง2ครั้งติดถือว่าเป็นอะไรที่หูหน้ามหัศจรรย์และร้ายกาจมากนะครับและ2คนก่อนหน้านี้ได้แชมป์1สมัยและเป็นรองแชมป์1สมัยน่าสนใจว่าวันอาทิตย์นี้เซาเกตจะพาอังกฤษ เป็นแชมป์ยูโรได้หรือไม่ โอ้คาดเดาอะไรไม่ได้ทั้งนั้นครับฟุตบอลนัดชิงฟุตบอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วเพื่อนๆคิดว่าใครจะเป็นแชมป์ยูโร 2024 ในปีนี้คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้วันนี้YFLMY TV ลาไปก่อนชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งมีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยวันนี้YFLMY TV ลาไปก่อนสวัสดีครับ